Quella lì.
Ah, prendiamo quella, mi sa.
Porchetta.
เราแวะพักทานอาหารนะคะ เพราะว่าหิว อิ่มแล้ว ไปต่อ นี่สามารถมาซื้อของฝากได้ เป็นของอิตาเลียนนะคะเนี่ย มันพาสต้าอะไรพวกนี้ค่ะ โปรชูโต แฮม เดี๋ยว เราจะเดินทางต่อไปที่เมืองฟลอเรนซ์นะคะ